แมงมีแมงดำๆด้วยไหม แมงดำๆมีแมงอะไรไหม
ไหน แมงเกี้ยงเอ้ยตัวใหญ่
มีแมงดำๆไง แมงกับเกี้ยงตัวใหญ่ด้วย
แมงเกี้ยงตัวใหญ่
เออแมงเกี้ยงตัวใหญ่
แมงดีดด้วยมีแมงดีด
แมงดีดมีแมงดีดด้วยเหรอ
นี่
อืม
มีแมงดีด
แมงดีดด้วย
อืมสองตัวสามตัว
โอ้มีแมงดีดด้วย หมดหรือยัง
อ่ะหมดแล้ว
มีแมงเกี้ยงเนาะ แมงเกี้ยง
ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ ไม่แล้วเรายังละลากมา บ่ต้องเน้นแห้ง ลากธรรมดา เออ เอาเอาเอา เอาถ่ายอะไรคะ เยอะ เฮ้ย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 
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยแมงเกี้ยง
ตัวใหญ่มาก ออก กูเยอะเนาะ
อุ้ยตัวหลงเฮ้ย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 
ตัวใหญ่มาก
หลายตัวหลายตัว
ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กูบังกระดีดบังกระดีดกูตัวใหญ่มาก แมงเกี้ยงแมงเกี้ยงแมงเกี้ยง
แมงเกี้ยงน้อยปล่อยมันไป
เอาไหม
อืมอืมอืม จะกัดนะแมงดีดนะฉันกลัวเธอที่สุด นี่
อืม โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยตัวใหญ่ ปะเทออกแล้วก็ลุยต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันนานเกินไปสอง
มือที่หมานี่ ต้องไม่ต้องไม่ต้องลากแรงเนาะ
อืม โอ้ยนะเป็นไงบ้างคะคุณยาย
เกี้ยงมันเกี้ยงมันเกี้ยง
แมงเกี้ยงอุ้ยทำไมฉันหมันเธอหมันแมงเกี้ยงจังเลยเนี่ย
แมงเกี้ยง ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันจกหาอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยเอาเคาะออก
มีแต่แมงเกี้ยง
ได้เยอะหรือยังคะคุณยาย โอ้เรียกยายเลยไม่อยากคุยด้วยใช่ไหม
ต้องเรียกคุณน้องต้องเรียกคุณน้อง
โอ้ยหมวกอยู่ไหนเนี่ยลืมเอาหมวกมานี่ ตอนแรกไม่มีแดด ไหน มีไหม
นี่
อืมเธอก็สู้ชีวิตเหลือเกินนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี
เอ้า
เอา
มันรอดแล้วเหรอ
รอบนี้ไม่มี
เมื่อกี้เห็นอยู่หนึ่งตัว หายไปไหนแล้ว
ไม่มี มันตัวเล็ก
ตัวเล็ก
มันมุดไปแล้ว
มันมุดไปแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่เอ่ย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวแล้วนี่
อืม
มันมดก็เป็นได้มันเข้ากับยางแล้ว
มันมุดเข้ากระยางแล้ว
หัวขม
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อย
เทอ้อจับดีมันฟืดเขย่าเขย่าแรงๆค่ะ
ไม่มีแรงยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
เราไปกินข้าวเช้าเลย
วิธีการทำมาหากินของ ชาวบ้านธรรมดาอย่างเราเรา เบิ่งดู
ไม่มี
บ่มี
ไม่มี
เจ้าหาอย่างใดคือบ่มี เจ้าก็ไปมองมันเป็นเนี่ยไปหลายมองมันหกหัน โอ้ยมันก็สิบ่มักหลีป่านนั้นน่ะมาลูกกบก็ได้ ต่อเข่าผัดแตกก่อคักเนาะเฮ้ย โอ้ตายตายตาย <laughs> อิว พอหรือยังคะ
เอาไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วมันจะกินมันอยู่
บ่มี
น้องแซ่บๆพี่น้องเอ้ย แก่ลูกกบลูกเขียดพี่น้อง น้องแซบเซล น้องแซบเซล หมวกใครหยิบเอาเลย
ไปค่ะจอย จอย
หมวกใคร สีไหน
ของหนูวันนี้
นี้
ขอบคุณค่ะ
สีแดงของค่อย
ไม่ได้ใส่ถุง
ฮะ ไม่ได้ใส่ ตีน
ขอบคุณค่ะ
ตีนเปิ่ม
อืม ก็หอย
หอยเนาะ เป็นไงไม่จอย สวิงสวายพอได้ไหม
บ่ได้
ไม่ได้เหรอ สวิงสวาย
ลอง นี่นะ
ฮะ โอ้ โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หาช่อนให้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ซ่อนได้สองกาวนี่ได้
มีแต่ตัวใหญ่ๆเหรอ
เพราะว่า
โอ้นี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่
ขี้ขี้มันหลายลองไหมล่ะ
อืม โอ้
ขี้งัวมันหลายมันก็เลยใหญ่ไว้
แมนแมนแมนได้อาหารดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ตัวนี้
ระเบิดเขาว่ามันเฮ็ดโคโก้ค่อยแตก
อืม
ฝุ่นค่อยเข้า
นี่ไงพี่น้อง
ค่อยงาม
นี่ไงพี่น้อง
เออตักเมื่อแล้วคนละยุบเด้อ
โอ้ ได้การได้การ
ใช่บ่ได้มีอันนั้นนะหมู
เหรอ สวิงสวายลากเอาเนาะ ลากเอา ไม่ต้องซื้อที่ลาก ซื้อแต่เชอ นึกว่าสวิงสวายเอา นึกว่าสวิงสวายเอา
อืมห้าตัว
ด้วย โอ้สี่ห้าตัวเนี่ยเยอะแยะ
เยอะไหม
โอ้เยอะเยอะ โอ
หกตั้ว
ห้าหกตัวเนี่ย โอ
ตั้วไม่จ้อย
ห้าหกตัวเนี่ย
อุ้ยเจ็ดแปด
โอ้เจ็ดแปดโอ้
โอ้คือได้หลายแต่ว่าเจ็ด
ไม่แปด
สุดยอดสุดยอด
ของแท้
สุดยอดของแท้เนาะ
ของแท้ น่าอิสระกาที่เอ้าผัดได้หกได้เจ็ด
ลาก ในห้องไม่เจ็ด ในห้องไม่เจ็ดตัว ไม่ได้ลากไก่เนาะ
อืม
ลากเกอร์ก็ได้แล้ว เออ
มันหลักไก่พอได้ว่าละ
มันแห้งเลย มันแห้งเลย
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งเนาะ โอ้ โห ตัวน้อยๆเนาะตัวนี้
ตัวน้อยไม่เอา
เอาไม่ไม่เอาเนาะ
คือ
อืมปล่อยขึ้นให้มันโต
ตัวยังไม่โต
ประมาณสัก
เขียนยังบ่ง่ายเนาะเฮ้ย
ยังยังไม่โต
ทำแม้นทำแม้นมันง่ายทำมันโตง่ายเห็นไหมเนี่ย
เออ แม้น
เครียดยังเป็นไห้อยู่
อืม
มันล็อก
อะไรคือไฮ อะไรคือไฮ
มันล็อกกระเทอเฮาอยู่
คุณ คุณนายหนูคุณนายเมาส์ป้าโต โคตรแล้ว
อื
อื
มเอาเอาไปพี่ช้างอันนั้นนี่อันเนี้ย
ม ปลิงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะแมงขี้ควาย
แมงขี้ควายเหรอใช่เหรอกิน
กินได้เหรอเธอ
เขาว่าหยองอ่ะกินได้หยองอ่ะหยองว่ามันมันเหมือนกับแมงกะดีด
ได้เหรอ เหรอ อ๋อ เหรอโอ้มีอย่างงี้ด้วย
จักบ่เคยกินเห็นมันกระยานแล้วบอกมาจ้า
เออบอกเคยกินคือเดียว เออเห็นหน้าคือกัน <laughs> มันบอกกูรอดแล้ว <laughs> กูรอดแล้ว
พ่อกับพวกมึง
<laughs> รอดจากพวกมึงแล้ว กูรอดจากพวกมึงแล้วมันบอก
เอามึงอยากไปก็ไปแล้วมึงจะเก้า
แมงตับเต่า แมงตับเต่า จะได้ไม่จ้อยแล้วอยู่บ้าง ขึ้นไปเปื้อนหาแล้ว เออ ขึ้นไปเปื้อนหาแล้ว โอ้ยมันกูพี่น้องเอ้ยไปหาเฮ็ดกับม่วน
อืม
มาหาแก้โลเกียกับม่วน <laughs> โอ้ย
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
โอ้ โตขี้ควายหลายเนาะ
มีแต่ขี้ควายเลย
มีแต่ขี้ควายขี้วัวขี้ควายเด้ตัวนึง น้อยเนาะ
เนี่ยซ้ำ
น้อย อืมเฮียซ้ำ
เอาบอกให้เอาขึ้นไปแค่อันจากกับแค่นานะ
อืม
ใส่จากแค่นาเขาได้
อืมแต่เขาต้องลงนาเขา เขาต้องลงนามันเป็นปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยของเขา เป็น อันนี้สวิงสวาย อันนี้สวิงสวาย สวิงสวาย สวิงสวายไปสุดคัน ไปสุดคัน อ๋อเป็นวินมันเนาะมันส่งเสือ โอ้ดีฮะเป็นตับเต้า
มันไม่ได้
มีหอยพร้อมหอยน้อย โอ้ย สวิงสวายไม่มีคลื่นที่เขาลากเนาะ ไม่มีคลื่นกระเชอกับเขาเนาะตัวน้อย
แล้วแต่มาหอย
ตัวน้อย แล้วจะมาหอยได้ตัวตัวน้อย
แตกแล้วได้แต่แตก
ใกล้จะแตกแล้วอะไรแตก
ควาย
ขี้ <laughs> ควาย ขี้ควาย
ได้แต่แตกแล้ว
ใกล้จะแตกแล้วก็จะแตก ใกล้จะแตกแล้วใกล้จะแตกแล้ว มีคนมาอัน มาขยายขี้ควายกับมันนั้นหมดเนาะ เราบอกค่อยได้ เราไม่มีที่ล่างเหมือนเรา ไม่มีแย้ง ถ้าไม่แย้งมันจะรู้มันจะโอเค อันนี้มันดีนะตัวเล็กมันก็รอดไปเนาะ
อืม
ตัวเล็กมันก็รอดไป มันมันก็อยู่เฉพาะตัวโตของมัน อยู่เฉพาะตัวโตของมัน โอ้ อะไรมาติดเท้าฉันเนี่ย อืม โอ้
ขี้ควาย
ขี้ควายเนาะ
อ่า
มันตัวยังน้อยอยู่ท้องนี่ฮะ มันยังไม่โต มันยังไม่โต
ไม่มีอะไรเลย
อืม เดี๋ยว
ไหน
ดิ้ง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 ดิ้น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 เดี๋ยว
ไหน
เอาไปใส่แล้ว
ไม่ใช่
เอาไปใส่แล้วโอเคดิ้นมันน้อยนะ
อันน้อยจ้ะ
น้อยโคตร
เออ
น้อยเนี่ยต้องปล่อยลงน้ำครับพี่น้อง ปล่อยลงน้ำ ปล่อยลงน้ำ
แค่ไปกินกับยาง
ยังเด็กเนาะ อาทิตย์หนึ่งกำลังเดือนเนาะ แต่ก็เห็นหน้าก็เยอะเนาะเขาหน้าเขาดำเนาะ อารมณ์เราบ้านกา ที่เป็นเดินของส่งเสือ เดินแปดของส่งกับให้ดับ อู้ตัวโตโต ตัวโตโต เออ ท้องน้อยๆนึงเป็นมีเสยตัวใหญ่พร้อม เออ ท้องน้อยๆนี่เป็นมีเสย มีตัวใหญ่พร้อมเออ เออ อืม อืม โอ้โอ้ ตัวใหญ่ๆเนาะ ตัวใหญ่ๆ เออ เออแปลกแฮะ ท้องน้อยๆนึง อืม น่าจะเยอะเด้อแบบนี้ฮะ น่าจะเยอะ
มีอยู่นะเธอ
มีอยู่ใด ทงน้อยๆนึงเพิ่นมีไหน
เออ แต่ว่า สาระมันเยอะเกินไป
โอ้โหย
สลาย
สาระ
สาลา
ขี้ควายอะสาระ
อืมอืม
ช่วยเก็บหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
พอได้
ตัวนี้
ตัวใหญ่แมงกิ้งแมงกิ้ง
อืมตัวนี้มันเก่งมันเก่ง มันเก่งมันเก่งอุ้ยอุ้ยจำยากเลยนะ จำยากเลยโอ้กำทีเดียวแล้วห้าหกตัวนะครับ
นี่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 มันสิไปแล้วนี่
อ๋อ โดดหนีไปแล้วเราโดดหนีไปแล้ว โอ้ยจับก็จับไม่อยู่เอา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 ท้องเขา
ปลูกซูท้องขาวอยู่
ท้องเขา
อืม มันตัวใหญ่เนาะ
อืม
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 เก็บมือเลยเด็ดหัว
ห้องหาเจ็บข้อแขนนี่
อืม
เจ็บคอ
ขนาดกัน อันนี้ก็ห่อให้แม่ให้แม่จอย อุ้ยตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ กำลังจะหลุดกำลังจะหลุดแล้วเนี่ย กำลังจะหลุดแล้ว โอ้ เกือบนะเนี่ย
อืม
ต้นเล็กๆเนี่ยอุ้ยทีเดียวเป็นเป็นสิบเนาะ
อืม
มีเป็นสิบตัวเนาะ
อู้เห็นเก้าหลายหลายตัวน้อยๆนะ
อืม
ร้อนจนมัด
พอหรือยังเลย
ไม่จ้อยแล้วบ่ได้
เออไม่จอยเราไปได้เราได้ตัวน้อย
ลาบเราของเฮาลาบของมาเจ้า
เออ
ลากอยู่ เราก็ยังล้างบ่เป็น
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดิ้นดิ้นอยู่น่ะ
เออ
ดิ้นดิ้นอยู่
ลาบก็บ่เคย
แต่แต่มันก็ได้กว่าของเราของเราต้องน้ำก้อนของ
อืม
อืม
ฮะ
ลากอีกลากอีกตรงนี้รู้สึกว่าตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่
ก็โอเค
แล้วก็เยอะ
มันมีขี้งัวดิ
เออ
ไอ้นี่แสดงว่าเป็นขี้เอือดเพราะเขาจะใส่ขี้ฝุ่น
โอ้ย โอ้ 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 มีกับกิ้งกับกิ้งสองตัวสองตัว กับปูน้อยเอาอยู่บ่ กับปูน้อยเอาตัวมี่เนาะ ตัวมี่เอาไปไม่จอย นี่ลูกกบอ่ะ เราเอาเราเอากระปูกับอันหอย เราไม่ได้ลูกกับลูกเกด เราต้องเอาเอาคือห้าวแบบนี้อุปกรณ์มีตัวนึงเลย ตัวนึงตัวนึงกระท้อนไป กระท้อนไปกระท้อนไปนี่ตัวนึงตัวนึง ตัวนึงตัวนึง กระท้อนไปกระท้อนไป เออ
เฮ้ยเอาตกสองเธอแล้วหุ่น
ตัวใหญ่เนาะ
อืม
นี่ตัวนึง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  ตกหุมตกกับเพื่อนนะ ตัวนี้ อืมเต็มกำมือ เต็มกำมือพี่น้องโอ้ย นี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึง อีกตัวนึงอีกตัวนึง เต็มกำมือ หมดแล้ว หมดแล้ว เออเป็นสิบตัวเนาะ
จะตกขลุ่มมะ
<laughs> อืม เห็นหลายตัวอยู่ไปไหนแล้ว เห็นหลายตัวอยู่ข้างล่าง
นี่ นี่
อยู่ข้างล่าง
นี่เขี่ยมากขึ้นอีกบ่นี่ สลั่นขึ้นนี่สลั่นขึ้นแล้วก็
สลันโอ้ยนี่นี่ตัวนี้
เขี่ยมาก
ตัวนี้เป็นตีนแล้ว
จะเอาไง
ตัวนี้เป็นตีนแล้ว โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ
เขี่ยมาก
professional นะครับ
เขี่ยมาก
นุ่น professional นุ่น professional
สร้างลงมือคุดกระปูคุดล้อแน่นอน
อืม เออพวกแก่ลูกหลังหลังอยู่แม่กับเต้า
บ้านเฮาหรอบ่มีเนาะ
อืม
ดี
อืม
ห่างเห็นบ่นี่ นี่พอเฮาเขี่ยมาอยู่ในแจมันบ่เฮาก็เฮาก็เฮ็ดขึ้นนี่นี่
อืม อยู่ข้างล่างเอาทีเดียว อืม
นี่
เอาคนนี้แหละง่าย มันก็จะง่าย
บ่ง่าย
อืมง่าย ไม่ตั้งใจเก็บเนาะ
มันหนีไป
เออมันมันหนีไปเนาะ แมงกับเก้ง
กับเต้า
แมงกับ แมงกับเก้งแมงกับเต่า
มันมีแต่ขี้งัวมันเยอะ
แมงกับเก้ง ที่ว่ามันเยอะเนาะ โอ้ปลาแล้วเนาะเข้าสุดเนาะ เราลงเข้าในเข้าก็จะงาม อืมอืม ลุยน้ำนะครับ ลุยน้ำ
ต้องเอาลูกเก็บเลยเอาบ่
อืมเอาลูกเก็บไปเลยเอาที่
เออเลยเอาอันลูกกบนะ
<laughs> เอาลูกเก็บไปแค่เอาลูกกบ
อืม
อุ้ย
เห็นไหมโดนลูกลงแล้วอ่ะ
ลูกหลง โดนลูกหลง โดนลูกหลง เห็นไรเขตตอนลูกเขตไปคนเนาะ <laughs> มันหนีหมด <laughs> มีแต่ขี้โง่ พวกเราขี้โง่หลาย
เขาได้งัว
อืม เขาได้โง่เขาก็ได้ปุ๋ยธรรมชาติ
ไปเลยไปติ๊กต็อกของนางเป่าค่ะ
มันบอกไผ่
โอ้
เหรอ เหรอ จะได้คลิปสั้นใช่ไหม มีอะไรไหมเนี่ย
ลูกเกียดน้อย
มีเขียดน้อยไหม
ได้นี่ไงขี้ควาย
ได้ขี้ควาย <laughs> มาหาลูกเขียดได้ขี้ควาย ยังไงยังไงดิ้นดิ้นอยู่น่ะ ดิ้นดิ้นอยู่น่ะ ดิ้นดิ้นอยู่
หมดแล้ว
แมงกับเก้งเหรอ แมงกับเก้งเนาะโอ้แมงกับเก้ง แมงกับเก้งมันหอมเนาะ แมงกับเก้งมันหอม แมงกับเก้ง
อืม
แมงกับเก้งพี่น้อง หรือแมงกับเก้ง
หน้าตามันไม่ดูดีเลยเนาะ
โอ้โหแมงกับเก้ง
แต่มันน่าจะอร่อย
เออ กลิ่นเขาหอมหอมฉุน
อืม นี่ไง
กลิ่นหอมฉุนกับเก้งบ่ โอ้
กรอบ
โอ้
ลูกกรอบ
ลูกกรบ ลูกกรบ
ตอนเด็กๆเรียกลูกอ๊อด
ลูกกรบ ลูกออส
โตขึ้นทำไมเรียกลูกกบ
ลูกออส ลูกกบ
ลูกเธอเป็นลูกอะไร
ระหว่างลูกออสกับลูกอบลูกกบ
ได้หลายแบบ
เอ้า
ภาษาอีสานบอกลูกฮวก
ลูกฮวกภาษาบ้านสันเอิ้นว่าลูกกบลูกขีด ลูกกบลูกขีด
กบได้บ้านเฮา
ลูกกบลูกขีด
บ่ได้เคยว่าหัวได้
เอาเรายืมภาษาทางอื่นมาไงยืมภาษาอีสานทั่วไปมาใช้ เขาเขาเรียกว่าฮวกเราก็ฮวกตาม <laughs> ทั้งที่บ้านเราไม่เคยใครไม่ไม่เคยมีใครเรียก อืม ไม่เคยมีใครเรียก <laughs> ส้นเดียวนะมันนี่เห็นเนาะรถไฟส้นเดียวนะเฮ้ยเพื่อได้เนาะ
เรื่องนี้
ได้อยู่บ่โอ้ยแมงกับกิ้ง
ไหน
นั่นดิฮะ <laughs> แมงกับกิ้ง <laughs> แมงกับกิ้ง
เธอไม่เอาเหรอ ช่างมัน มา
<laughs> รถไฟชนกัน
ของฉันไม่มี ไหน
อันนี้มีเปล่า
เธอได้แต่ขี้ควาย
<laughs> ดีกว่า
อะไรของฉันไม่มี
อ้าวคนนี้ได้
อะไรเนี่ย อู้ไม่หมานเลยมาตามอี
คนหนึ่งเดินถอย เดินถอยหลังคนหนึ่งเดินไปหน้านะครับ <laughs> คนหนึ่งเดินถอยหลังคนหนึ่งเดินไปหน้านะครับ มันน้อยบะ โอ้ได้หอยเนาะ หอย อืม มันได้หอยได้สวิง แล้วก็เอารถไถอย่างเขา มันถึงจะได้ มีบ่เมา สามสี่ตัวก็ดีที่เนาะ กันตัวมันเยอะซะเนาะเมาเนาะ บ่ โอ้ตัวมันเยอะพี่น้องก็ใช้ได้เด้อนี่ก็ดี ใช้ได้แล้ว ใครอยู่ ใครอยู่ ฮะ
หน้าดำกระดำนั่น
อืมแม่นแล้วแต่สีเนาะ แล้วแต่สีน้ำ น้ำขี้ควายร้านมึงส่งเสือ อืม โอ้ยดอกขนาดแบบนี้อืม โอ้ยหลายโตเนาะ หอยขมก็มี อืม
โอน
หอยขมโอนมาโอนเนาะ
โอนหน้าเต็ม
อืมหน้าเต็มอุ้งลึงอยู่เนาะ เออ
น้อย
หน้าเต็มมันน้อย
ครบ
หอยขมนะพี่น้องนี่ ลูกกลมลูกเขต อืมเพิ่นเพิ่น ก็โตมันก็แล้วแต่น้ำเดียวเดียวตัวนึงฮะ
โอนไปเลยเอาไปปล่อยแล้วนะ
อืม อืม ดีฮะ ไหนท้องข้างล่างข้างล่างอยู่ ข้างล่างข้างล่างอยู่ เอาไปไม่จ่อยหอย ครับผมตอนนี้ก็
ยี่เซอร์
สายพอสมควรแล้วนะครับ แดดก็กำลังจะร้อนนะครับแดดกำลังจะร้อนก็เลย ได้ลูกกบลูกเขียด พอสมควรนะครับผม ได้ลูกกบลูกเขียดพอสมควรก็ คงจะต้องกลับแล้วล่ะครับ คงต้องกลับแล้วเพราะว่าสายเพราะว่ามีธุระจะต้อง ไปต่อนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ